พูดถึงเกมที่เกิดขึ้นหน่อยครับ
ครับเป็นเกมที่ ไม่ดีเลยครับผมครับในเกมเยือนเกมนี้ครับผมก็ ขอบคุณครับขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์มากเลยครับ
คิดว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนครับในการแพ้2นัดติดแล้ว
ก็อยู่ที่วิธีการของผมเองครับผมครับที่ทำได้ไม่ดีครับผมครับเด็กๆเต็มที่แล้วครับผม
นัดต่อไปเปิดบ้านเจอมหาสารคามจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมไหมครับ
ทุกๆเกมครับ พวกเราต้องชนะนะครับแล้วก็ ผมไม่อยากแพ้ ผมคนเดียวไม่ได้ครับ ผมจะทำงานผมคิดว่านะครับน้องๆก็ต้องเป็น ผู้ชนะด้วยครับ
ฝากถึงแฟนบอลครับ
ครับขอบคุณที่ตามมาเชียร์มากๆเลยครับที่ support น้องๆอยู่ตลอดครับผม ครับ